วันพุธที่ 10 มกราคม 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 ร่วมกับสมาคมครูและผู้บริหารอำเภอครบุรี และกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาอำเภอครบุรี ได้จัดการประชุมสัญจร ผอ.เขตพบเพื่อนครู ประจำปีงบประมาณ 2567 ของอำเภอครบุรี ณ หอประชุมโรงเรียนครบุรี สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายพีรวัฒน์ ธีรวัฒนา นายอำเภอครบุรี เป็นประธานในครั้งนี้ เวลา 9 นาฬิกา นางนภาพรรณ นาดี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 กล่าวรายงานต่อประธานในพิธี นายพีรวัฒน์ ธีรวัฒนา นายอำเภอครบุรี กล่าวเปิดการจัดกิจกรรม ผอ.เขตพบเพื่อนครู แล้วพบปะกับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอครบุรี พร้อมบรรยายพิเศษความร่วมมือระหว่างครูและผู้นำชุมชน แล้วได้จัดทำ MOU การขับเคลื่อนและการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และการจัดทำ MOU การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของสถานศึกษา และการให้บริการด้านสุขภาพกาย สุขภาพจิต และความปลอดภัยเด็กวัยเรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 โดยนายพีรวัฒน์ ธีรวัฒนา นายอำเภอครบุรี พันตำรวจเอกนพดล ช่วยบุญ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรครบุรี นายกิตติ เอ้กระโทก สาธารณสุขอำเภอครบุรี ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 เพื่อให้เกิดการพัฒนาการศึกษาของบุตรหลานนักเรียนในเขตความรับผิดชอบ จากนั้นพันตำรวจเอกนพดล ช่วยบุญ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรครบุรี พบปะกับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ชี้แจงแนวทางความร่วมมือและช่วยเหลือโรงเรียนเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยและยาเสพติด และการบรรยายพิเศษจากคุณหมอของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอครบุรี เรื่องการส่งเสริมสุขภาพของนักเรียน หลังจากนั้น ผอ.สมัคร ฉัตรรัตนวารี ผู้แทนจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครราชสีมา ได้พบปะเพื่อนครูและสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ ชี้แจงแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู ท้ายสุดเป็นการพบปะเพื่อนครูของนางนภาพรรณ นาดี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 พร้อมด้วยนางสาวมยุรี เนตรศิลานนท์ และนายเพิ่มวุฒิ บุปผามาตนัง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มอบนโยบายการจัดการศึกษาและพัฒนาคุณภาพการศึกษา จุดเน้น การดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่ และกำชับการทำงานในฐานะวิชาชีพครู การสอนให้นักเรียนเป็นคนดี และคนเก่ง ตามแนวทางของศาสตร์พระราชาในด้านการศึกษา พร้อมให้กำลังใจกับคณะครูที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้